สวัสดีครับ ได้เวลากลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Nomy's Review สำหรับ Beauty Item ที่จะนำมารีวิวในวันนี้ ต้องเรียกว่าเป็น Product ที่ช่วยให้ปรับผิวให้ดูสว่างออร่าคือ Oriental Princess Beneficial Flawless Finish Mineral Powder นั่นเองตัวนี้ก็คือจะเป็นแป้งพัฟนะ เรียกว่าเป็นแป้งพัฟเนื้อเบาเลยจาก Oriental Princess นะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็ต้องเรียกว่าช่วยในการปกปิดนะ ปกปิดแต่ว่าเนื้อของเขาเนี่ยก็คือจะเบามากๆเลย เดี๋ยววันนี้จะลองทากับหน้าให้ดูนะ จะได้รู้ว่าตัวของเนื้อสัมผัสการปกปิดแล้วความติดทนนานเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ใครอยากรู้ว่าแป้งพัฟจาก Oriental Princess นี้จะเป็นยังไงบ้าง ห้ามพลาดคลิปวิดีโอรีวิวนี้เลย ก่อนอื่นเลยก็คือจะพูดถึงในเรื่องของ packaging ก่อนเนาะต้องบอกว่าตัวของ Compact ของแป้งตัวนี้ต้องเรียกว่าออกแบบมาในขนาดที่กระทัดรัดมากๆ เหมาะสำหรับพกพาไป touch up ระหว่างวันก็ได้ หรือว่าใครที่เดินทางท่องเที่ยวบ่อยๆนะก็คือสามารถพกแป้งตัวนี้เนี่ยติดกระเป๋าไปได้เลย ต้องเรียกว่าขนาดเนี่ยกำลังกระทัดรัดแล้วก็ไม่กินเนื้อที่กระเป๋าด้วยเนาะแล้วก็ในส่วนของตลับแป้งนะต้องเรียกว่าทำสัญลักษณ์ดอกไม้นะของ Oriental Princess นะต้องเรียกว่าใครที่เป็นสาวก Oriental Princess น่าจะคุ้นเคยในส่วนของดอกไม้ที่อยู่บนตลับนี้นะแล้วก็สีสันก็คือเรียบง่ายมากๆเลยในเปิดออกมาก็คือจะเป็นกระจก ขนาดแบบว่ากลมๆกำลังดีแบบนี้นะแล้วก็ในส่วนของแป้ง แป้งเนี่ยเขาก็จะมีการประทับตราสัญลักษณ์ของ Oriental Princess มาแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็ ข้างในที่ให้มานะก็คือในจะเป็นในส่วนของพัฟนั่นเองนะก็ต้องเรียกว่าเป็นพัฟที่ขนาดกำลังพอดีมือนะแล้วก็สามารถใช้ได้ง่ายมากๆเลยต้องเรียกว่าพัฟนี้ก็มีความนุ่มนิ่มนะแล้วก็สามารถแต่งได้ง่ายมากๆสำหรับแป้งพัฟจาก Oriental นี้นะเขาก็เคลมว่าเป็นแป้งที่มีเนื้อเบามากๆเลยนะแต่ว่าการปกปิดเนี่ยก็คือสามารถทำได้ดีมากๆ แล้วก็เป็นธรรมชาติ ผู้ชายก็สามารถใช้แป้งนี้ได้นะแล้วก็ต้องเรียกว่าเขาช่วยควบคุมความมันด้วยเนาะโดยเฉพาะใครที่มีผิวมันบริเวณ T-zone เนี่ยเรียกว่าสามารถยังคงความ glow ให้กับผิวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะเพราะว่าถึงจะเป็นแป้งที่ช่วยคุมมันนะแต่ว่าใช้แล้วก็คือจะไม่รู้สึก matte จนเกินไป ต้องเรียกว่าให้ finish ที่ดูเป็นธรรมชาติมากๆเลย ตอนนี้ก็คือ Makeup พร้อมแล้วนะแต่ว่ายังพร้อมไม่เต็มที่เพราะว่าตอนนี้นี่ก็คือลงในส่วนของรองพื้นไปแล้ว แต่ว่าในส่วนของแป้งเนี่ยก็คือยังไม่ได้มีการเซตแป้งใดๆนะเพราะว่านี้โนมี่จะลองทาในส่วนของแป้งจาก Oriental Princess เนี่ยให้ดูเลยนะว่าเวลาที่ทาไปบนหน้าเราเนี่ยการปกปิดเนื้อสัมผัสต่างๆ แล้วก็ finish look ที่ได้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวจะลงให้ดูในหนึ่งข้างก่อนเนาะจะได้เปรียบเทียบให้ดูชัดๆเลยว่าก่อนลงแป้งแล้วก็หลังลงแป้งเนี่ยตัวของ finish look เนี่ยที่ได้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง บอกว่าเนื้อแป้งก็คือติดพับค่อนข้างดีมากๆเลยนะเดี๋ยวโนมิจะลงข้างนี้ให้ดูก่อนนะ ให้ดูใกล้ๆแบบนี้เลยนี่เขาบอกว่าเป็นแป้งที่เนื้อเบานะ แต่ว่าในส่วนของการเบลอเนี่ยจะเห็นได้ว่าเมื่อกี้เนี่ยในส่วนของบริเวณเนี้ยจะมี รูขุมขนนะค่อนข้างเห็น เห็นชัดเลยนะ แต่ว่าพอลงแป้งแป้งตัวนี้ไปแล้วเนี่ย ตัวของรูขุมขนก็คือเบลอไปได้เลยนี่ต้องเรียกว่าดีมากๆ แล้วก็ เนื้อสัมผัสก็คือมีความเบาจริงๆเลยนะ ตามที่เขาเคลมไว้ได้เลย ใครที่เรียกว่าชอบการทาแป้งที่แบบไม่ได้หนักหน้ามากๆเนี่ย ต้องเรียกว่าแป้ง Oriental Princess อันนี้เนี่ยต้องเรียกว่าเหมาะมากๆเลยนะอ่า แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะในการ ความที่เขาเคลมว่าให้การปกปิดที่ดูเป็นธรรมชาติ เทียบให้ดูสองข้างนะสำหรับระหว่างข้างนี้ที่ทาไปแล้วนะ กับข้างนี้ยังไม่ทา จะเห็นได้ว่าสีของ แป้งเนี่ยแล้วก็เทียบกับผิวที่ยังไม่ได้ลงเนี่ยมีความกลมกลืนนะแล้วก็ใกล้เคียงกันมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ใครที่ชื่นชอบ การแต่งหน้าที่ให้ finish look ที่เป็น natural เนาะแล้วก็ดูแบบ ดูแบบว่าไม่สว่างหรือว่าไม่เข้มกว่าผิวหน้าของเราจนเกินไปเนี่ยต้องเรียกว่าแป้ง Oriental Princess ตัวเนี้ยตอบโจทย์มากๆ เดี๋ยวจะลองสัมผัสตัวของ texture นะหลังจากที่ลงแป้งไปแล้วเนี่ย เนี่ยต้องบอกว่า เนื้อของเขาเนี่ยมีความเนื้อสัมผัสเนี่ยเบาบะเบามากๆเลยนะ แล้วก็ ให้ดูนะ ให้ดูตรงนี้เลยเนี่ย จะเห็นได้ว่าพอลงแป้งไปแล้วเนี่ย เนี่ยกับข้างเนี่ยที่ยังแบบว่าอันนี้ขนาดลงรองพื้นนะ ยังเห็นในส่วนของรูขุมขนอยู่ แล้วก็รอยต่างๆนะ แต่ว่าพอลงไปแล้วเนี่ยเขาให้การปกปิดที่เนียนกริบมากๆ แล้วก็เนื้อสัมผัสก็คือเบาสบายผิวมากๆอู้ต้องบอกว่าแบบดีเลิศมากเลยนะ ตอนนี้ก็คือลงแป้งไปทั่วทางหน้าแล้วนะ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆเลยว่า ความปกปิดความเนียนกริบแล้วก็เนื้อสัมผัสเนี่ยก็คือพูดได้เลยว่าสัมผัสได้เลยว่าแบบเนื้อเนื้อแป้งเขามีความเบาสบายมากๆนะ แล้วก็เรียกว่าให้ finish ที่ดูเป็นธรรมชาติมากๆ ก็คืออย่างที่เขาบอกเลยว่าเป็น flawless finish นะ แล้วก็ในเรื่องของงานผิวก็คือให้ผิวที่ดูแบบว่า ถึงถึงจะมีความแบบว่าสีใกล้เคียงกับผิวของเรานะ แต่ว่าถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยตัวของเนื้อแป้งเนี่ยเวลาที่เขาไปผสมกับตัวของ Makeup ที่เป็น complexion ต่างๆ ที่เราลงไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยตัวของผิวเนี่ยจะมีความปรับให้ดูนวลเนียน แล้วก็ดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะก็ต้องเรียกว่าเป็นแป้งที่เรียกว่าให้การปกปิดก็คือเลิศแล้วก็ปรับผิวให้ดูสว่างนวลเนียนขึ้นเนี่ยต้องเรียกว่าทำได้ดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวขอไปเติม Makeup อีกสักนิดสักหน่อยนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดู final look กันนะว่าแต่งเสร็จแล้วเนี่ยจะออกมาจึ้งขนาดไหนนะ และนี่ก็คือ Final Look หลังจากที่แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยทุกขั้นตอนแล้วนะ แล้วก็ลงแป้งของ Oriental Princess ตัวนี้ไปต้องเรียกว่าเป็นแป้งที่ให้การปกปิดนะ แล้วก็ให้ Finish Look ที่ดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะ เหมาะกับการแต่งหน้าได้แบบว่า everyday look เลย ต้องเรียกว่าใครที่ชื่นชอบแป้งที่มีความเนื้อเบาแบบนี้เนี่ยต้องเรียกว่าดีมากๆเลยนะ ตอนนี้ก็คือให้ดูในส่วนของเนื้อแป้งแล้วก็การปกปิดต่างๆ หลังจากที่ได้ใช้ในส่วนของแป้งจาก Oriental Princess Flawless Finish Mineral Powder ตัวนี้ไปเรียบร้อย แต่ว่าในเรื่องของการติดทนนานแล้วก็การควบคุมความมันเนี่ย เดี๋ยววันนี้โนมี่จะมีในส่วนของ Wear Test นะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกนะ เพราะว่าวันนี้ก็คือเดี๋ยวจะออกไปทำธุระนะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าหลังจากที่ผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าที่เขาบอกว่าควบคุมความมันแล้วก็ติดทนนานเนี่ย จะเป็นอย่างที่คำเคลมไว้หรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยห้ามพลาดดูจนจบคลิปได้เลยนะ นี่ก็คือผ่านไปประมาณ หก ชั่วโมงแล้วนะ เดี๋ยวจะให้ดู หลังจากที่ทาแป้งพัฟของ Oriental Princess ไปแล้วนะ สังเกตได้เลยว่า Makeup ก็คือยังติดทนดีนะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆเลยนะ ความความมันอะไรเงี้ย ก็คือสามารถควบคุมได้ดีมากๆ สังเกตได้จากบริเวณ T-zone นะ ก็ต้องเรียกว่า ถือว่าเป็นแป้งที่โอเคเลย แล้วก็ไม่มีการตกร่องนะ แล้วก็ต้องเรียกว่ามีความ smooth อยู่นะ ก็ถือว่าเป็นแป้งที่ ให้การปกปิดนะ แล้วก็ช่วยเบลอผิว แล้วก็ยังสามารถควบคุมความมันได้อย่างดีเลิศมากๆ นี่นะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ วันนี้ออกมาข้างนอก จะบอกว่าเมื่อกี้ก็คือแอบใส่แมสแมสไปหน่อยหนึ่งนะ เพราะว่าวันนี้ก็คือฝุ่นเยอะมากๆเลย แต่ว่าด้วย Makeup ที่เรียกว่าเอาอยู่นะ ก็ต้องเรียกว่ายังคงความเป๊ะได้อยู่นะ หลังจากที่ได้ดูในส่วนของ Wear Test กันไปแล้วนะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยน้องมี่จะขอสรุปนะในส่วนของความน่าสนใจของแป้งจาก Oriental Princess Flawless Finish Mineral Powder ตัวนี้ให้ดูกันบ้างนะสำหรับข้อดีของแป้งตัวนี้ที่เห็นได้ชัดเลย อย่างแรกเลยก็คือการให้เนื้อสัมผัสที่เบาสบายผิว แล้วก็ให้ finish ที่เป็นธรรมชาติอย่างที่แต่งให้ดูเลยสำหรับข้อที่สองเลยนะก็คือการเบลอรูขุมขนแล้วก็ปรับผิวให้ดูเรียบเนียนขึ้นนะวันนี้ก็เรียกว่าแต่งให้ดูนะต้องเรียกว่าแบบว่าช่วยปรับรูขุมขนแล้วก็ช่วยให้หน้าเนี่ยดูนวลเนียนแล้วดูกระจ่างใสขึ้นได้จริงๆนะแล้วก็ข้อที่สามเลยก็คือในส่วนของการควบคุมความมันนะโดยเฉพาะใครที่เรียกว่ามีปัญหาผิวมันนะแล้วก็กลัวที่ว่าแบบว่าเออระหว่างวันเนี่ยผิวจะเยิ้มหรือเปล่านะในส่วนของแป้งตัวนี้ก็คือสามารถควบคุมความมันนะแต่ก็ยังให้ งานผิวที่ดูแบบ glow ใสแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติได้นะแล้วก็ข้อสุดท้ายเลยก็คือการที่เรียกว่าไม่แตกไม่ตกร่องแล้วก็ดูแบบว่าเรียบเนียนไปกับผิวมากๆเลยนะใครที่ชื่นชอบแป้งที่มีความเนื้อเบาดูไม่หนักหน้านะแล้วก็ดูแบบว่าไม่ไม่ตกร่องไม่เป็นคราบเนี่ยต้องเรียกว่าแป้งพัฟจาก Oriental Princess ตัวนี้เนี่ยต้องเรียกว่าตอบโจทย์ต่อไปที่จะพูดถึงเนี่ยอาจจะไม่ใช่ข้อด้อยของแป้งนี้ซะทีเดียวนะแต่ว่าเรียกว่าเป็นข้อแนะนำก็แล้วกันใครที่มีปัญหาผิวหน้ามันมากๆเนี่ยอาจจะต้องอาศัยการพกในส่วนของแป้งตัวนี้ไป touch up ระหว่างวันนะก็จะช่วย ควบคุมความมันนะแล้วก็จะช่วยให้หน้าเนี่ยมีความปิ๊งได้ตลอดทั้งวันเลยนะ ส่วนอีกข้อหนึ่งเนี่ยต้องเรียกว่าแป้งตัวเนี้ยต้องเรียกว่ามีเขามีเบอร์ออกมาให้เลือกน้อยมากๆเลยนะ แนะนำเลยสำหรับใครที่อยากได้ในส่วนของแป้งจาก Oriental Princess เนี่ยแนะนำว่าให้ไป test เบอร์นะที่ช็อปของ Oriental Princess จะดีกว่านะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเฉดสีไหนเนี่ยเข้ากับผิวของเราได้จริงๆนะ สุดท้ายนี้ถ้าจะถามว่าแป้งจาก Oriental Princess Flawless Finish Mineral Powder ตัวนี้เนี่ยควรค่าแก่การซื้อดีไหม โนมี่แนะนำเลยนะว่าใครที่ชื่นชอบการแต่งหน้านะหรือว่าอยากได้แป้งที่ให้การปกปิดที่ดูเป็นธรรมชาตินะแล้วก็สามารถแต่งได้ในทุกๆวันเนี่ยโนมี่ก็คือแนะนำในส่วนของแป้งตัวนี้ได้เลยนะ แล้วก็ใครนะที่มีความคิดเห็นอย่างไรหรือว่าสนใจอย่างไรก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ช่องของ Nomy's Review เลยนะ หรือว่าใครที่เคยลองใช้ในส่วนของแป้งจาก Oriental Princess ตัวนี้แล้วเนี่ยก็สามารถมาแชร์ข้อมูลกันได้นะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังสนใจ ในส่วนของแป้งจาก Oriental Princess ตัวนี้ได้เช่นเดียวกันนะ แล้วก็ก่อนจากกันไปในวันนี้นะ เช่นเคยนะก็ฝากช่องของ Nomy's Review ด้วยใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของ Nomy's Review ด้วยเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ เวลาที่มีคอนเทนต์ใหม่ๆ หรือว่ามีเนื้อหาอัปเดตเนี่ยได้ไม่พลาดนะคอนเทนต์จากช่องของ Nomy's Review เลยวันนี้ก็ต้องเรียกว่าลากันไปด้วยลุคที่เรียกว่าให้ผิวที่ดูออร่าเปล่งปลั่งกระจ่างใส ด้วยแป้งจาก Oriental Princess Flawless Finish Mineral Powder ตัวนี้เลยนะ ต้องเรียกว่าดีงามมากๆ แล้วก็ต้องเรียกว่าราคาเนี่ยก็คือน่ารักมากๆเลยนะ ใครที่เป็นสาวกของ Oriental Princess อยู่แล้ว หรือใครที่สนใจนะ อยากลองใช้กันดูก็แนะนำเลยสำหรับแป้งตัวนี้จาก Oriental Princess นะ ต้องเรียกว่าได้ลุคที่ดูแบบสว่างสดใสออร่ามากๆเลย วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปแล้วนะ พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย